สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมกับอาจารย์เดียค่ะทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะมาทำนายดวงความรักของคุณประจำราศีค่ะว่า แต่ละราศีนั้นความรักของท่านจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันในเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎสำหรับคนมีคู่นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นไพ่ใบนี้ทันทันทัน เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าค่ะ เดือนนี้คนมีคู่ค่อนข้างขี้เบื่อง่ายค่ะ แต่ว่าจะมีข่าวดีสำหรับคนที่แต่งงานกันมาแล้วเนี่ยมีเกณฑ์สูงที่คุณจะได้ลูกชายนะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์แล้วก็ใครที่ไปขอบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังดั่งใจได้แน่นอนเลยค่ะสำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วเนาะแต่สำหรับคนที่ยังคบกันอยู่เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขที่ได้พูดคุยกันไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันในหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าการที่ไปอัศวินไม้เท้าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขี้เบื่อ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่คุณทำร่วมกันก็ควรที่จะไม่ซ้ำกัน มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ก็จะทำให้ความรักของคุณดูมีสีสัน มีชีวิตชีวาชีวิตคู่ของคุณก็จะสดใสซาบซ่าอย่างเงี้ยตลอดไปเลยละค่ะสำหรับท่านที่อยากรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็เพียงแค่กดดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ ท่านก็ได้ทราบรายละเอียดความรักของท่านแต่ละราศีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมค่ะ สวัสดีค่ะ